มหาจักรพรรดิเพียรสอง ครั้งที่ สามสิบห้า วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด คมสัน สุดแก้ว หนึ่งสามห้า บัดนี้ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สามสิบห้า ข้าพเจ้านายคมสัน สุดแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิในจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ เอภควันตังทัสสานายะภิกขุสังกัญจะอะระโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานางเอตทะโหสีอทังอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะรหันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภาเสยามาติอรโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังปสาระยะปสาริตังวาพหังสัมมินเชยะเอวเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุริ ปรโตปโตระหังสุอรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกามันตังอรังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปดาชิตะสังกะสังคันติ อรโขปดาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิตัตระภิกโขสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเจตวาคีลังจิรวาปริคังอินทคีลังอุหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกถังอภาสิเยกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควตาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาเยสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตัปปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสส่งภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุกัสมิอยัตถาภูมาตสัตถิตาเยสิตาคิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสาสุทธาวิปัสสันมนวานิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันติยิสถาสาวเกสันเนเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปโตระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกทัสตะมัตตะขงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานะมัตตสงอเปเกนันตมัตตะคงทิสาสภาบุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวาวกตวานะจกุมาตโตมันตยิสัทถาสาวเกสานิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เยวหังกิตยิสมิคิระหิอนุปุปโสทัตตสหสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตยุติมันโตวนโตยสัสเสโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสหัสสาหิมวตายขานานันตวันโนทิมโตชุติมโตวนโตยสัสเสโน มุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขานานันตวันโนทิมโตชุติมโตวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานันตวันโนอิทิมโตชุติมโตวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคีโกวิปุลสสะนิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรูปสติกุมพิโรราชคีโกโสปะคัสสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตารัตโถปสาสติคันนภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะภโวอินทนามามหาภลายทิมโตทิมโตนโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักขีนันจาริสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมปนังอธิปติมหาราชายสัสยสัสสิโสพุทธปิตสะภโวอินทนามามหาภลา อิทิมโตชิติมโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจเฉมันจาริสังราชาวิรูปักโขปัสสารตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาโพอินทมามะอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อุตารันจาริสังราชากุเวโรตปัสสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาโพอินทมา อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทตารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมานาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามสิทโถจักกิโนคันทุนิคันทุจัปปนาทุอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตาเสโนจะคันนโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพดุสริยวัชถาเอเตจันเยจาราชาโนคันนภาสหรายุพิโมทามานาภิกมุงภิกนังลมิติวนังอาราคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสหายติพิยามยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติติพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสิ พุทโธ <coughs> สนาหิวใจหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวาเสเตทิมโตยสัสสิโนกาลกัจจามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปัจจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจาบริภูตานังสเปเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังราหุปัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเชเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโน ตัสเสเตทัสถากายาสเปนะนะตะวันนิโนทิมโตชิติมโตนะโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงพินังสมิติวนังเวนดูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกุปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวา <coughs> สุริยมคุปราคิตานาคตานิปราคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวัตโวเสโทสักโกปาคัสปุรินโททัสเสเตทัสถากายาสเปนะนะตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอัฏฐคูสาภูเทวาชลมคิสิขาริวะ อาริธกาจาโรชาจะอุมาปุพ นิพาติโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจลาคูอาคู วัสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเปนะนันตวันนิโนทิมตุชุติมโตนังโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมาคิทาปรุสิกาคูอาคูมโนปรุสิกาอดาโคหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะนะตวันนิโนทิมโตชิติมโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกุมุงภิกุนังสมิติงวนังทุกากรุมหานาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาตถามตาหาคชามิสกาจยสยสัสสิโนทานยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเปนะนะตวันนิโนทิมโตชิติมโตนะโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิต กาลามัสสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคุปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเปนะนันตวันนิโนทิมโตชิติมโตนะโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง